อันนี้วิธีตัดขนน้องแมวดุนะคะ ตัดหน้าตัดหน้า ให้เราอย่าบีบคอน้องนะแค่จับประคองเฉยๆนะคะ แล้วก็ตัดจากด้านหลัง เป็นไปได้ใช้กรรไกรซอย เพราะว่าน้องหันมากัดได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้ความดุที่ร้านพี่ช่างคืออ่าระดับห้าดาวทุกตัว ดุดุจริง เวลาจะกัดคือกัดจริงนะคะ อันนี้น้องยอมพี่ช่างอยู่ก็เลยยังไม่ถึงขั้นไอ้นี่เท่าไหร่
ไม่ได้กัดเลย
เวลาตัดก็ตัดจากด้านหลังค่ะ อย่าเผชิญหน้า อ่า ถ้าเผชิญหน้าเมื่อไหร่ก็คือน้องจะตกอุปกรณ์นะคะ อาจจะเกิดอันตรายกับน้องได้นะ อืม โอเค ไม่ต้องถึงกับกลมมากนะ เอาแค่พอ ไปวัดไปวัดได้ก็พอ อืม โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ วิธีตัดขนหน้ากลมแมวดุ ใครที่เขาเรียกว่า อ่า ถามว่าใช้กรรไกรจริงได้ไหม หมายถึงกรรไกรธรรมดาได้นะคะ แต่ต้องระวังแล้วก็ไวนิดนึงนะ ไม่งั้นมันจะเกิดอันตรายกับทั้งเจ้าของแล้วก็ ทั้งแมวได้นะคะ โอเค
<laughs> ดุเลว
ดอกไม้
ได้ยินเสียงไหมเรากำลังจะเอาน้องแมวดุออกจากตะกร้านะครับ <laughs> ถูกพี่ช่างใหญ่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น น้องมาอาบน้ำตัดขนนะครับ แต่น้องค่อนข้างหวงตัว ไม่ยอมให้จับง่ายๆนะ เดี๋ยวพี่ช่างจะอาบน้ำสางขนตัดขนให้น้องนะครับ ตัดเล็บเช็ดถูดูแล ทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ
ในแก้วแม่ก็คือน้ำ น้ำโค้กค่ะ ฮะกินด้วย
เสร็จแล้วนะคะ น้องแมว น้องแมวดุมากๆเลยนะคะ มาอาบน้ำตัดขนนะคะ นี่ตอนนี้น้องก็ยังขู่อยู่นะ ขู่ในลำคอเนาะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช้างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดวิงวีนพี่ช่างรับหมดนะคะ นี่เลย
อ่ะอีกคลิปนึง อันนี้วิธีตัดขนน้องแมวดุนะคะ ตัดหน้าตัดหน้า ให้เรา อย่าบีบคอน้องนะ แค่จับประคองเฉยๆนะคะ แล้วก็ตัดจากด้านหลัง เป็นไปได้ใช้กรรไกรซอย เพราะว่าน้องหันมากัดได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้ความดุที่ร้านพี่ช่างคืออ่าระดับห้าดาวทุกตัว ดูดูจริง เวลาจะกัดคือกัดจริงนะคะ อันนี้น้องยอมพี่ช่างอยู่ก็เลยยังไม่ถึงขั้นไอ้นี่เท่าไหร่
ไม่ได้กัดเลย
เวลาตัดก็ตัดจากด้านหลังค่ะ อย่าเผชิญหน้า อ่า ถ้าเผชิญหน้าเมื่อไหร่ก็คือน้องจะตกอุปกรณ์นะคะ อาจจะเกิดอันตรายกับน้องได้นะ อืม โอเค ไม่ต้องถึงกับกลมมากนะ เอาแค่พอ ไปวัดไปวัดได้ก็พอ อืม โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ วิธีตัดขนหน้ากลมแมว ดุ ใครที่เขาเรียกว่า อ่า ถามว่าใช้กรรไกรจริงได้ไหม หมายถึงกรรไกรธรรมดาได้นะคะ แต่ต้องระวังแล้วก็ไวนิดนึงนะ ไม่งั้นมันจะเกิดอันตรายกับทั้งเจ้าของแล้วก็ ทั้งแมวได้นะคะ โอเค
<laughs> ดุเลว